สวัสดีครับ อิสานบ้านหนองบัวสิมครับผม เดี๋ยวคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับเด้อ เพียงแต่ว่า สิมาตามหาเจ้าของตุ้มหลังนี้ครับผม <laughs> เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ติดต่อกันทางไลน์แล้ว ก็คือเพิ่นสั่งจองไว้แล้ว ทีนี้พอตุ้มเสร็จแล้ว ผมไลน์ไปหาเพิ่น เพิ่นบ่อ่านไลน์ แล้วก็บ่ตอบครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง ก็เลยคิดว่า ลงคลิปใน YouTube เพื่อ มีคนที่ฮู้จักเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ ไปเว้าเพิ่นฟังครับ ให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งไลน์ เพิ่นอาจจะบ่ค่อยได้ใช้เน็ตตลอดก็ได้ครับ เพราะว่าหลังจากตกลง ซื้อตุ้มหรือว่าจองตุ้มไว้แล้ว ผมก็สิเอาไลน์ไว้เพื่อที่จะติดต่อกันนะครับ ติดต่อกันทางไลน์มันจะง่ายกว่า แล้วก็บ่ต้องเสียค่าโทรศัพท์อีหยังหลายเนาะครับเนาะ ทีนี้ก็คือเพิ่นคงบ่เล่นไลน์ครับ เพราะว่าเพิ่นสั่งจองมา ก็ถือว่าโดนอยู่ครับ <laughs> ผมก็จำบ่ได้ อย่างน้อยก็เป็น 20 มื้อแล้วครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาโดนครับ เกือบ 20 มื้อพู้นนะครับ ตุ้มหลังนี้ก็ได้ ก็เลยมาตามหาเพิ่นครับ สำหรับท่านใดที่ฮู้จักนะครับเด้อ ไปเว้าเพิ่นฟังแหน่ เพิ่นอยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่อำเภอหยังผมจำบ่ได้นะครับเด้อ แล้วก็เพิ่นที่สำคัญก็คือเพิ่น โอนเงิน จองหรือว่ามัดจำมาแล้ว 500 ครับ ฉะนั้นผมคิดว่าเพิ่นเอาแน่นอนครับ แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่เบิ่งไลน์ครับ ผมไลน์ไป 2 มื้อ 3 มื้อแล้ว บ่เห็นเพิ่นอ่านไลน์นะครับเนาะ ก็เลยมาโพสต์ลงคลิป เพื่อมี หมู่เพิ่นหรือว่าแฟนเพิ่นหรือผู้ใดก็แล้วแต่เบิ่งอยู่ ก็เทื่อไปบอกเพิ่นนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่โอนเงินมัดจำผมก็คิดว่าเพิ่นสิบ่เอานะครับ แต่อันนี้เพิ่นโอนมัดจำมา500แล้วนะครับเนาะ สำหรับท่านใดเด้อครับเด้อ ที่ฮู้จักเพิ่นก็ช่วยบอกให้แหน่ครับผมเข้ามาอ่านไลน์หรือตอบไลน์หรือว่าโทรศัพท์เพิ่นเป็นหยังอยู่บ่ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังผมคือบ่โทรนะครับ เพิ่น เขาทักเข้ามาหาผม ทั้ง ID LINE ครับ ซึ่งผม บ่สามารถเข้าไปเบิ่งเบอร์โทรเพิ่นได้ว่าเบอร์โทรอิหยัง ประเด็นสำคัญครับก็คือบ่รู้จักเบอร์โทรเพิ่น ข้อเสียของ ID LINE เป็นจั่งซี้แหละมั้งผมว่าหรือว่าผมเฮ็ดบ่เป็นก็บ่รู้ครับคือเบิ่งเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้เนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าโทรติดต่อเพิ่นบ่ได้แล้วกันครับ <laughs> ยกเว้นเพิ่นสิเข้ามาอ่านไลน์เอง หรือว่า เข้ามาเบิ่ง YouTube ผมก็หวังว่าจะมีคนรู้จักเพิ่นเบิ่ง YouTube แล้วไปเว้าปันเพิ่นฟังเนาะครับเนาะสำหรับตุ้มหลังนี้ครับ เพิ่นโอนเงินมัดจำมาแล้ว500เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วเด้อครับเด้อตุ้มก็ได้ ที่นี่ สำหรับ FC ท่านใดนะครับเนาะที่เคยคุยกันไว้สั่งจองเข้ามาไว้ ซึ่ง ก็บ่ได้โอนเงินก็มีนะครับบ่ได้โอนเงินมัดจำเดี๋ยว ถ้าตุ้มแล้วหรือว่าเริ่มสานเดี๋ยวผมสิโทรไปหาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิโทรไปหา แล้วก็สิสอบถามว่ายังเอาอยู่บ่ตุ้มเพราะว่ามันดนครับแต่ละท่านบางท่านนี่ เกือบ20มื้อนะครับที่บอกว่าจองคิวให้ผมเด้อคิวต่อไปของผมนี่ครับ ก็มีคือกันคุยไว้แต่ว่าบ่ได้โอนเงินมัดจำอิหยังหรอกครับเพราะว่าผมก็ย้าน เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ได้ ก็คือจองปากเปล่ากันครับ ก็ติดต่อกันทางไลน์นะครับเดี๋ยว ถ้าตุ้มเริ่มสานเดี๋ยวผมสิโทรหาหรือว่าติดต่อกลับไปหานะครับเด้อ แล้วก็มี บางท่านหรือว่าหลายท่าน โอนเงินจองหรือมัดจำมาอันนี้ ถ้าตุ้มแล้ว หรือว่าความคืบหน้าเป็นจั่งใดผมสิโทรหานะครับเด้อเดี๋ยวสิส่งไลน์ไปหาส่งไลน์ไปให้เบิ่ง แล้วที่นี่ สำหรับ FC หรือว่าท่านที่เขามาชมใหม่หรือว่า FC ที่อยากได้ ตุ้มปลากดนะครับเด้อช่วงนี้ผมงดรับออเดอร์นะครับเด้อ เพราะว่ามัน รับไว้หลายหลังแล้ว เฮ็ดบ่อยากทันนะครับ ก็ฉะนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับผม เดี๋ยวขอผมเคลียร์ ออเดอร์ที่ผมรับไว้นี่ครับออกไปเบิด ทุกหลังแล้วผมจังสิแจ้ง รับออเดอร์อีกเทื่อหนึ่ง หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ แล้วก็จั่งใดก็ท่านที่สนใจก็กดติดตามหรือว่า รอชมครับ กดกระดิ่งไว้ครับ เวลาผมแจ้งว่ารับออเดอร์แล้วเด้อ ผมก็สิแจ้ง และสิโพสต์ลงคลิปแจ้งให้เบิ่งนะครับ คือบางเทื่อผมก็สิโพสต์ลงในแถบชุมชนเนาะครับเนาะ อย่างมื้อเช้านี่ก็มีสอบถามเข้ามาว่าอยากได้หลังหนึ่ง ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ รอผมเปิดรับจองหรือว่ารับทำอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์ผมเหลืออยู่ ถ้าบ่นับหลังนี้ แล้วก็ของทาง FC ที่อยู่ทางลำปางเพิ่น ก็จะเหลือห้าหลังครับ ถ้ารวมหลังนี้ก็อีกหลังหนึ่ง ซึ่งแล้วแล้วผมก็สิบ่นับรวมเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ายังบ่ได้เฮ็ดอีกห้าหลังครับ กำลังเริ่มเหลาตอก บางหลังก็ก่อขึ้นมาได้ประมาณคืบสองคืบนะครับ ซึ่งที่อ่าวผมสานเนาะครับเนาะ ก็ได้เป็นคืบสองคืบไปละสองหลังครับ เพราะว่าเพิ่นสานทีละสองหลังเนาะครับ ก็ฝากแจ้งไปทางพู้นนะครับ ก็บอกเลยแหละเนาะครับเนาะ FC ทาง ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับ ภาคใต้ชุมพรเนาะครับเนาะ คิวต่อไปของท่านนะครับเด้อ เริ่มสานขึ้นมาแล้วล่ะ ผมแวบๆไปเบิ่งแล้วก็คือสานได้ประมาณจักคืบกว่าๆนะครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็น่าสิสานได้หลาย เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นเหลาตอกเบิดมื้อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปหาเด้อครับเด้อ ถ้ายังเอา หรือว่าบ่เอาจั่งใด เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ได้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ทักทายกันครับ ยังอยู่เก่าเด้อครับเด้อ แล้วก็อยู่ดีมีแฮงทุกคนเนาะครับ เจ้าของตุ้มหลังนี้เด้อครับเด้อ ติดต่อกลับมาเด้อครับเด้อ ทางบุรีรัมย์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ คือผมก็บ่อยากเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นออกเนาะครับเนาะ ก็หวังว่าถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่ก็ติดต่อกลับมาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็โอนเงินมัดจำมาแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ผมคือสิขอจบแค่นี้ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่รับชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับเนาะ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่างานตุ้มปลากดมันก็หลายนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ผมก็คือสิขอจบแค่นี้ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแน่ แล้วก็ท่านที่สนใจตุ้มก็กดกระดิ่งไว้นำครับผม ถ้าผมรับออเดอร์เมื่อใดแล้วผมจะแจ้งให้ทราบครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ